สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา บอกวิธีการ เปลี่ยนสปริงครับสปริง คันสตาร์ทครับของ เวฟ 110i ครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ผมถอดมาแล้วครับนี่คือ แกนคันสตาร์ทครับของเวฟ 110i ครับเพื่อนๆ นี่ครับ วิธีจะเปลี่ยนนะครับ อาการที่เป็นอย่างนี้ครับคือสตาร์ทแล้วมัน ไม่ดีดกลับครับคือสปริงมันหักครับเพื่อนๆเราถอดมาครับวิธีการใส่นะครับการใส่สปริงนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้มันจะมีแหวนอยู่นะ แล้วก็ใช้สักลายครับค่อยๆงัดออกมาครับ นะงัดออกมา นี่ครับ นะมันนี่นะนี่ครับเป็นท่านี้ เห็นไหมเพื่อนออกมาแล้วครับแหวนนี้เห็นไหม นี่ครับแล้วก็เราก็เจอตัวนี้ครับตัวพลาสติกตัวนี้เห็นไหมเพื่อนเนี่ยนะ ตัวพลาสติกที่ครอบสปริงครับเราออกมาปุ๊บนี่ครับ ตัว นี่ครับ อันนี้คือสปริงคันสตาร์ทครับของเวฟ 110i ครับวิธีใส่ครับ เราต้องเอาฟั่มลงไปอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมเพื่อนเนี่ยลงไปอย่างนี้ ปั๊บ ตรงนี้มันจะมีรูไหมเห็นไหมเพื่อนๆปะมันจะมีรู แล้วก็เอาเนี้ย เป็นตัวเนี้ยมันจะมีตัวเกลียวอยู่ครับเราก็ดันเข้าไปนี่เห็นไหม เพื่อน เนี่ยเกลียวเนี่ยเห็นไหม ดันเข้าไปในรูเงี้ยครับตก นะครับ แล้วก็นะครับเอาพลาสติกตัวนี้มันจะมีร่องอยู่ครับเราก็ครอบ นี่ครับเนี่ย ครอบครับ ครอบให้ล็อกตรงที่เรา สปริงแยกเข้าแกนนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นท่านี้ครับเพื่อนเนี่ย คือเข้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ สปริงตัวนี้ครับเพื่อนๆอัดเข้าไปครับ เนี่ย อัดเข้าไปเหมือนเดิมครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมาก อัดเข้าไปให้ถึงพอดีครอบตัวล็อกของมันเนี่ยแล้วมันก็จะล็อกอยู่ครับ นี่ครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับถ้าเกิดเรา ทำเองที่บ้านครับรถเองที่บ้านครับนี่ครับทำแบบนี้ถูกต้องนะครับ ครับบ๊ายบายครับ